สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับต้อง Sailah ครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงกันครับผม แล้วก็มี อาหารกับมี ตำบักหุ่งแล้วก็
ไก่
ทอดไก่ครับผม แล้วก็ลาบเป็ด ครับ มา
ดีไหมเนี่ย
จวดน้ำกันเลยครับ <laughs> เอาเลยลงมาแล้วครับ
กินกินเนาะ เอาน้ำพูดพี่หน่อยเนาะ
ทำยังไงครับ
ขอบคุณครับ
อืม แซ่บเลยครับ ลาบเป็ด
นี่ดำของอุ้งอ่ะ
ผัก นี่เป็นผักครับผม
ก็ได้ยังไหม
นี่กับ นี่กับลาบครับ มาเลยครับเจ๊ <laughs> นี่ครับ
เดี๋ยวไม่ได้
น้องซ้ายครับผม ชื่อยังครับ อะไรนะตัวชื่อเจมส์ครับ
นั่นจะเห็นกินได้ไหม นั่นกินเลยไหมอ่ะ
พี่เจมส์ครับ
กินเลยไหม
ครับผม ครับกินอะไรครับ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวไป
ซิมตำบักหุ่งมันครับ ทำยังไงครับ
ทำอะไรก็ทำเย่ ทำอะไรก็ทำเย่
แซ่บเลยครับ ตำไทยครับ แซ่บเลยครับ
ตำใจใส่มะละกอ
เนี่ยนะ
แม่น
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไหม ไม่ครับ
น้ำโคก น้ำโคกขวด
ไปซื้อร้านแบบนี้เนี่ย
ขวดมันนะ ไม่แล้ว มันแล้ว
ไปซื้อร้านแบบนี้เนี่ย
แล้วแก้วเป็นน้ำโคกครับ
ไปซื้อร้านแบบนี้ไหม
แก้วเพชร ที่ร้านตรงนี้ครับ
เนี่ย
พอแล้วกันครับ
อืมนั่นนะบอลจะเดี๋ยวอยู่เลย
ผม ก้างมัน
กินกิน
แล้วใส่จุดนี้
โอ้โป้ เนี่ย มันมีมือถือมาค่ะ
บ่งมือไปเลยครับ
อันนี้กี่บาท
ปริศนา
สี่สิบครับผม
มือปริศนา
ถึงแล้วยี่สิบ
ร้านใต้ดินครับ
เป็นทอดไก่ครับผม
ใช้เป็นครับ
ทอดไก่ใส่แป้ง
อืมนมๆทั้งนั้นเลย ตัวเม็ดใหญ่นะ จุดนี้ได้ไหม
นี่
ร้าน
ครับ
หัว ร้านไหนถึงเก้า
มีเนี่ย
คนลานเตียงมันเลย
บนนั้นที่
ปลาตังก้าไหม
ครับ
ครับ
ยากเลย
แบบว่า ไม่อยากเข้ากล้องครับผม พี่สาวครับ
อืม ผมแบบเพิ่ม
อ่าดูไปน้อง
อืม
แบบ
ก็ แซ่บจริง
อืม
จะอีกเดียว
ๆนี่ต่อกินไหม นี่ต่อกินไหม กินไหมนี่ ลาบเป็ดก็สั่งมาด้วยว่า
ก็ใส่เป็ดครับ
เป็นอาหารอีสานครับ
อืมไก่ทอด อืมไก่ทอดแซ่บ เป็นตาฮัก
ครับผม
แปลว่าอะไร อื
ก่อนนี้มาติ๊บนะครับ
ม เอามาจากไหน
มันจะบาน
แม่ผมเองครับ ยังมันหนังสมาธินะ <laughs> บอกเราก็เรื่องหนังสมาธิเลย
อืม
เงียบๆไปเลย
ลาบเป็ดไม่เคยด้วยนะ
ร่อย
ไม่ใส่ปะ
น้องไอ้บ่าวใช่ไหม
แซ่บอยู่ผม
มึงทำไม่เหรอ น้องไม่ไม่จังเลย
มันเปรี้ยวๆนะ
มันเป็นไงนุ่ม
มันถึงปาก
เป็นปลาแก้มมั้งครับ
มันไม่ร่อยดีมันถึงปาก
อืม
ข้าวเหนียว
แซ่บดีครับ
เราได้เริ่มต้นเหมือนน้องหัว อืม
ผู้ใดอะ
อร่อย นอนนี่บอ
บอบแน่
เม็ดไหนก่อนใช่ไหม
ครับเบิ้งก่อน
ดูก่อนใช่ไหมเบิ้ง
อืม แรกก่อน นี่อาจจะเป็นตำไทยครับ
ตำไทยไม่ใช่
อยู่เมืองใด
ตำไทยจะครบครับ
ครับไม่ใช่ปู
อืม
ถ้าใส่ปูห้าสิบ
แบบ
มาเล่นเลย
นี่ต้องต้องมาอืมกี่บาท
ร้อยยี่ครับ
อะไรร้อยอ่ะ
ไอ้แปด
เนื้อแปดสิบ
ลอง
แปด
ลองลองครับ ทำยังไงนะครับ
ประมาณนั้น
คำนี้
เลยแบบอย่างเย่
แบบเย่น่าร่อยไหม
แกมันแรกมากแก ผักคุณค่ะผักคุณ
อืม
ยิ่งนะบางคุณ
อืม
นี่ทอดไก่ใส่แป้งครับ
นี่ทอดตับใส่ ปุ๋ย
อืมเอา
<laughs>
ปังนุ่งใส่ซอส ใครเหลือกว่าเพื่อน
คนกลางครับ
จำสั้นเหมือนอายุ แสดงว่ากินกันบ่อยมากใช่ไหม
ครับผม ยังไม่มาเลย
อ่ะ
กินโชว์มั้ง
เออข้าวเหนียวด้วยหรือ มึงมึงข้าวได้แต่วันไหม
เนี่ยครับคำใหญ่ๆครับ
อะไร
ทำไมกินข้าวเพื่อ
อะไรอ่ะ
ข้าวเพื่อไม่ถึง
กินข้าวแล้วอ่ะ
เกี่ยว
กินบ้างครับได้เลยครับ
เปิดตายไหม อืม
อาหารแกมีสามอย่างเท่านี้ครับอืม อืมสามอย่าง
สิ อ่า
เคย
อ่า
อ
แล้ว
ใจได้ไหมื
ม อืม
ป้าเบสบอกนอนพวกไม่ปุ๋ยอยู่นะเลย
ครับ
จังหวะว่าได้ดี
ข้างนอกนี่
ไม่นอนนอนไม่นอนนอน นอนไม่
นอนมา
ใจมันนะ
ไม่รู้ นอนไม่รู้
นอนมา นอนไปนานๆที่นี่เมีย เลเวอร์ตอนเนี่ย อย่าลืมติดตามดูฟุตบอลไทยพบกับโปรตุเกสนะครับช่อง พี พี ที วี ครับ
เดี๋ยวอะไรก็
มึงกลับมาว่า แป๊บไม่ฟันนะนะ
ฮะ
มันเจอแค่เหมือนหนัง
อะไรนะ
แป๊บนะ
ครับ
ได้ตั้งรับแป๊บอะเนาะ
ไม่จ้าหลับมั่วนึกออกไปไง
เดี๋ยวตอนปัญหาใส่มืออยู่ครับ
หัวใหญ่ดี
มาแล้วออกกองไหม
หืม
ออกกองเลยครับ
ผมรับโป้
ใส่เสื้อเลย
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องกันหน้า
เอาปลาคุณโน่อะไรไหม
ได้
ได้ได้ ได้ลูกคุ้มเหรอ กล้าเพี้ยนเหรอ
ไม่น่าเกลียดเลยผม ทอดเหลืออะไร
เกิดอะไร เกิดแบงครับ
นี่ครับ
อ๋อ
นะ
ลาบเป็ด
นี่
อืมนะ
แบบ เขาพูดอะไรเขาเล่นมุกครับ
นะ
โต๊ะกับอยู่ตรงสูงแน่ครับเบิ้งมันก็เห็นมาเลย นี่ครับพี่สาวงามมากครับ
อะไรนะน้ำ
งาม
บอกเกลือ อร่อย
อืม
ครับ
อืม อ๋อ เงียบไปหมดแล้วครับผู้ดีมากเลย
โต๊ะมันสูงกว่าครับเบิ่งบ่เห็นกับเขาเลย
ข้าวเหนียวมาฮิตดิ
<laughs> สนได้นี่
อืม อร่อย
คนใต้
คนตาย
กับคนใต้ ยาใต้ยาผัดลุง
นี่ก็เป็นลุงอ่ะ
ตายมาเลย ตายจากวัน
<laughs>
หลายวัน
บนดิน
เอ้ย
ได้ไหม คิดที่แล้ว
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe
ไม่
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ พูด
กดเลย
เลย นี่อิ่ม
ไปก็
นี่ครับ
ไอ้คนนี้ใช่วะ
เป็นไส้กรอกครับผม
ไส้กรอกอีสานครับ
ไส้กรอกอีสานครับอีสานบ้านเราเนี่ยครับ
แต่นี่มันอยู่ภาคใต้
นี่นี่อยู่ปากใต้คนใต้เฮ็ดเนาะ เป็นอีสานต่างปีนะเฮ็ดครับ ไส้กรอกนะครับ
น้ำเอามาทำไมตั้งเยอะแยะมากมายกับแพ็คกับขวด
ยังยังยัง ยังอยู่ในถุงอยู่นะครับ กิน นี่เป็นน้องครับผม ไม่เป็นน้องแท้ๆครับ น้องปลอมครับ
คนนี้คนนี้
อันนี้กับน้องกันครับผมทีมงานสายลีกครับ เมื่อนี้ได้มีโอกาสมากินของกันครับผม ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่
ก็ไอ้ตั้งเนี่ย
ฮะ
ก็ไอ้นะ
ที่ปากใต้
นี่ นะครับ
จะก็ตายอ่ะ
เลยแล้วก็ตาย
ช่วยพี่น้องมานะครับคำใหญ่ๆเลยครับ
อีตายอ่ะ
มันอีอีตายอ่ะ
ตัวตับมาเลยนะบ้าง
แซ่บ
ต้องทำ
เฮ้ยทำไมมาแล้วมั้งวะ
ร้านประจำครับผม
เนี่ย
ดูนะ
เนี่ย
มา
เราจะไปตุ้มแบบเราไปแบบคนหนึ่ง
นี่กันล่ะ
กินโชว์พี่น้องนะครับผม
โอ้ยเอ็มอะไรด้วยเอ็มมาตั้งตั้งมาเลย อิ่ม
มีการป้อนกันครับ
โอ้ย
เบิ้งครับ
อืม
เบิ่งครับ
ฮัลโหล
เอาบ่ อืม
เฮ้ย
แซ่บ
ตอน
อืม
ตอน
แซ่บ
อืม
เรื่องอะไร
อืม เออหัดก็อีสานเยอะครับ ตั้งสองวันแล้วครับ ฟังได้อยู่แต่บอกว่าท่านแข็งมันเลยครับ
ว่าบ่ได้ครับ
อืม
บ่อีทำมาเป็นบ่ใต้ได้ครับ
อ่า
กลางก็ได้ กลางนา
อืม
ผมไม่ได้ นี่ก็ต้องปีแล้วบอกว่าทำงาน หายไปของตัวเราไปเรื่อย
อืมมันกินไม่ใช่มั้ง
ลาบเป็ดครับ
ไปเหยียบเป็ดได้ไง
อืม
อ้าวไปสาว
ไปเหยียบเป็ดได้ไง
แซ่บเลยครับ
น้ำมันเย็นเอานี่นอนละ
ผักกะหล่ำครับ
นั่นนะ
อ้าวไม่ไม่ถูกไม่ถูก
แก้มหน่อย
อืม
เพื่อ
อายอย มะเขือเทศ
วิ่งจับไม่ได้ก็
อ่าอาปาก
เอา
มันเกิดไป
ฝากกล้องนะครับผม
ไปไปไป
ครับ
ขอช่องนะครับช่อง
ใช่ละ
ชายชายล่าครับ
ครับผมก็
ปรากฏ
ฝากติดตามช่องท่าลาเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนนะครับขอบคุณครับ
ตัว เจ็ด นะครับ